สวัสดีค่ะขิงเย่ค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่ขิงพาทุกคนมาตกปลาน้ำแข็งที่เมืองฮวาชอน ซึ่งเป็นเทศกาลตกปลาน้ำแข็งที่1ปีเพียงครั้งเดียว นั่งรถมา3ชั่วโมงทุกคน เมื่อมาถึงขิงให้ดูสภาพบรรยากาศงานเป็นแบบนี้ ว่างเปล่าไร้ซึ่งนักท่องเที่ยวและไร้ซึ่งผู้คน ขิงตั้งใจจะพาทุกคนมาตกปลาน้ำแข็ง แล้วก็มาเล่นกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมเลยที่เขามีที่นี่ พอมาถึงปรากฏว่าน้ำแข็งมันไม่แข็งตกปลาไม่ได้ ตรงที่เขาจะให้ตกปลา มันกลายเป็นน้ำหมดเลย มันไม่ยอมแข็ง ก็เลยไม่มีคนมาเที่ยวงานเลย แล้วสภาพงานก็เลยกร่อยๆแบบนี้ทุกคน ขิงนั่งรถมา3ชั่วโมงเพื่อที่จะพาทุกคนมาตกปลาแล้วก็ทำกิจกรรม แต่ว่าไหนๆก็นั่งรถมาไกลขนาดนี้แล้ว นั่งมา3ชั่วโมงข้ามเขาลูกนี้ไปก็เกาหลีเหนือเลยไปตามหาผู้กองนั่นแล้วเนี่ยตรงเนี้ย ปีที่แล้วธานอสดีดนิ้ว คนก็เลยหายไปแบบ 90% ของโลก ซึ่งตอนนี้เราเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต เราก็จะพาไปเที่ยวต่อ ไหนๆก็เราก็เดินทางมาแล้ว มันมีอีกที่หนึ่งที่เป็นงานแกะสลักน้ำแข็ง ซึ่งน่าจะยังจัดอยู่เดี๋ยวขิงจะพาทุกคนไปดู เขาบอกว่า The World Largest Indoor Ice Sculpture ไปเราหวังว่าครั้งนี้เราจะไม่ผิดหวังอีก และถึงแม้ทริปนี้เราจะไม่ได้ตกปลาน้ำแข็งนะทุกคน แต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณแม่เท่าเอียดด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เม็ดมะม่วงหิมพานต์แม่เฒ่าเอียด ใส่ใจทุกเม็ด เด็ดแบบต้นตำรับ
ทุกคนเติมพลังให้ท้องก่อนจะเดินทางต่อนะ ถ้าเป็นที่เกาหลีงานแบบนี้เขาก็จะมีร้านแบบนี้นะ เหมือนบ้านเราก็จะเป็นแบบร้านลูกชิ้นทอดอะไรอย่างเงี้ย ร้านแบบนี้ก็จะมีอยู่เยอะเต็มไปหมดเลย ทั้งโอเด้งลูกชิ้นปิ้งไก่ทอดไส้กรอกอะไรอย่างนี้ น่ากินเนาะ ข้างในเนี่ยเป็นโค้กนะ ทุกคนเขาจะใส่โค้กให้ข้างล่าง แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นไก่ อันนี้เป็นไส้กรอกเขาจะตัดให้ด้วยนะ ซอสคล้ายๆซอสเกาหลีผสมกับซอสพริกซอสมะเขือเทศอย่างเงี้ย ทุกคนขิงพาทุกคนมาถึงแล้วนี่ซินชอน Cinematic Cinema งานแกะสลักน้ำแข็งในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลก ทำไมมันดูเงียบอีกแล้ว <laughs> ทำไมมันดูเงียบๆอีกแล้วอ่ะ ข้างในมันคงมีแสงสีเสียงแหละ แต่ว่าเสียงมันไม่ออกมาข้างนอก รถเปิดขี้มูก <laughs> หิมะเกาะรถเต็มไปหมดเลยดูดิ แล้วก็น้ำแข็งเกาะรถเลยอ่ะ คือความหนาวมันหนาวขนาดนั้นอ่ะ แต่ว่าน้ำแข็งมันไม่แข็งให้เราตกปลาได้เท่านั้นเอง นี่ทุกคนค่าเข้าคนละ 3,000 วอนเท่านั้นนะ 70 กว่าบาท 70 กว่าบาทเองอะ โอ้ยดูกำแพงแค่นี้ก็ยิ่งใหญ่อลังการแล้วทุกคน โอ้ยน้ำแข็งจริงๆด้วย เหมือนน้ำแข็งก้อนบ้านเราอะโอ้ เฮ้ยน้ำแข็งอ่ะ น้ำแข็งเขาเอามาแกะเป็นรูปกล่องของขวัญทุกคนดูต้องดูกว้างๆนะ ต้องดูกว้างๆ นี่มีรถซันตาคลอสด้วย นี่เขาเอาสีใส่ลงไปในน้ำแข็งเลยนะ เป็นสีเหลืองนะ อันนี้เป็นจีน อันนี้เป็นตะวันออก ตะวันออกกลาง อันนี้ยูมาจากไหนเนี่ย ไม่รู้ ข้าม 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 อินเดียแดง โอ้ข้างใน ข้างใน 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 ทุกคนดูข้างใน ข้างใน มันใสมากๆเลยนะทุกคน แต่ว่ามันก็หนาวมากๆเหมือนกันนะ แล้วมันก็ถือว่า ไม่เสียเที่ยวซะทีเดียวที่พามาวันนี้เนาะ เพราะว่ามันอลังการมากเลย ยังมีข้างในอีกนะ เยอะมาก เออ ใหญ่จริงๆ มาดูแล้ว ตอนแรกขิงคิดว่าเขาแบบเป็นรูปปั้นเป็นปูนอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ เป็นน้ำแข็งเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห ดูข้างในดิ เหมือนเป็นเรือ แล้วก็เป็นน้ำอ่ะ มาดูข้างในนี้ เห็นแบบเป็นคลื่นน้ำไหม เห็นเป็นคลื่นน้ำไหม เขาทำเป็นโต๊ะนะทุกคน โต๊ะที่แบบวางของได้ แล้วก็เก้าอี้ที่แบบนั่งได้สบายมาก แต่เย็นตูดนะ นั่งมาแล้วก็เย็นตูดหน่อยๆ ดูแล้วอ่ะ ถึงเหมือนมันจะเปียกนะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้มีน้ำเลอะขึ้นมากับมือนะ เวลาเรานั่งเนี่ยเราก็เย็นเฉยๆ แต่ว่ามันไม่เปียกแฉะตูดอ่ะ แล้วเขาไม่ได้แกะน้ำแข็งธรรมดานะ เขายังใส่หลอดไฟสีๆเข้าไปในตัวน้ำแข็งด้วยเนี่ย แล้วเวลาเราเดินเข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดแสงเปิดสีอย่างเงี้ยให้มันแสงไฟมันส่องน้ำแข็งอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะสวยมากเลยอะถ้าใครชอบถ่ายรูปนะขิงว่ามาที่เนี่ยเราก็จะ work มากเลยเพราะว่าเราจะได้รูปที่เป็นแบบเท่ๆที่มันเป็นไฟแบบไฟนีออนอะไรอย่างเงี้ยขอเพลงตื๊ดๆหน่อย ตอนนี้เราอยู่ในอาณาจักรของจีนอยู่นะคน คลิปนี้มันก็จะพูดผิดๆถูกๆหน่อยนะ เพราะว่าปากมันแข็งมากเลยมันหนาว ตอนนี้เราอยู่ในอาณาจักรของจีน เดี๋ยวต่อไปเราจะไปอาณาจักรอื่นบ้างเขาแกะสลักสวยมากเลยนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบเป็นลายเล็กลายน้อยรายละเอียดอะไร แต่ว่าเขาเอารายละเอียดของแต่ละสถานที่ที่เขาแกะเงี้ยได้ดีมากเลย ตึกป้อมปราการอย่างเงี้ย คือเขาก็มีระเบียง มีเสา มีหลังคา มีรอยของหลังคาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาเก็บรายละเอียดได้สวยงามมากเลย ฟังจากเสียงแล้วข้างในน่าจะมีการละเล่นใด ๆ ที่เราสามารถเล่นได้ไปดูดีกว่า ตรงนี้เหมือนมีสามารถสไลด์ได้เลย เปิดขึ้นมาข้างบนแล้วสไลด์ลงมาได้อ่ะ เราขึ้นไปดูข้างบนก่อนดีกว่าไป ทำไมเขาถึงมีลูกโป่ง มันก็ไม่ได้ไหลเร็วอะไรนี่หว่า เพราะฉะนั้นขิงคือตัวแทนของคนไทย ที่จะสไลด์ลงไป สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น ไม่ไหล ในภาพมันควรจะฟึ่มอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าด้วยแรงจีที่มีมากเกินไปของเราหรือเปล่า ทำไมคนอื่นไหลทำไมเขาไม่ไหลอ่ะ เป็นเพราะกางเกงยีน กางเกงยีนมันเป็นยีนอย่างดีทีนี้มันก็เลยยึดเกาะไม่ลื่น <laughs> มันไม่ไหล ก็จบแล้วนะทุกคนวันนี้สำหรับ 1 วันที่ฮาชอน ซึ่งเราพลาดการตกปลาน้ำแข็งไปก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าใครอยากรู้วิธีการเดินทางเพื่อเตรียมตัวมาสำหรับปี 2021 ก็ inbox เข้ามาที่ Facebook Page ก็ได้นะ เดี๋ยวขิงจะตอบให้ว่าวิธีการเดินทางมายังไง ที่พูดติดๆขัดๆนี่ไม่ใช่อะไรนะทุกคนเห็นแดดเยอะๆอย่างนี้นี่คือ-4นะทุกคน-4องศา ซึ่งหนาวแบบหนาวปวดมือมากๆขนาดใส่ถุงมือก็หนาวปวดมือมากๆเลย แต่ก่อนจะกลับก็ต้องขอขอบคุณมะม่วงหิมพานต์เผาโบราณแม่เท่าเอียด อันนี้เป็นรสเกลือหิมาลัย เกลือจะแทรกซึมอยู่ในเมล็ดเลยนะ เหมือนว่ามันไม่ได้เคลือบอยู่ที่ด้านบนอ่ะ เหมือนมันอยู่ในเมล็ดเลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็จะไม่มีผงเกลือติดนิ้วเวลาเราหยิบกินอ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหยิบกินได้เพลินโดยที่ไม่เลอะมือ ขอบคุณนะคะ มันไม่ไหลอยู่ดี
I'm feeling trapped down on the floor. I don't know what for. Feels like I'm gonna lose. Silence takes a hold. I can't let it go. Chin up, no one knows. But I won't let the stormy seas throw me in open water. Let me have my peace.